สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็พบกับช่องวรนัน Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเห็นแนนอยู่กลางป่า มะม่วงแบบนี้ไม่ใช่ว่า มาทำงานหรือว่ามาเก็บมะม่วงหรืออะไรอย่างนี้นะมาทำงานนะมาทำงานมาถ่ายงานของแนน แต่ก็คือแบบไม่ได้มา เข้าสวนเก็บมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนแต่ตอนนี้คือแบบว่า คือลักหนีลูกออกมาค่ะ ทุกคนฝากลูกไว้กับยายนะคะ ยายก็พาเที่ยวพาเลาะอยู่นั่นเดี๋ยวให้ดูชุด ที่แนนใส่มาวันนี้ ถ่ายงานเหมือนเป็นชุดแบบว่าชาวสวนเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี้ นะคะ แล้วก็ในสวนเนี้ยมันไม่ค่อยมีคนอยู่ ไม่มีคนเข้าสวนเนาะวันนี้ก็เลย ว่าจะรีบถ่าย แต่ก็คือแบบว่าก็ยังคิดถึง ผู้ติดตามที่ติดตามวรนัน Channel หรือว่า เฮียพร้อม Channel อยู่ แล้วก็ แฟนเพจทุกคนอยู่นะคะ ก็เลยแบบว่าอดที่จะถ่ายคลิปไม่ได้ทุกคนอดที่จะถ่ายให้ดูไม่ได้ว่าวันนี้แนนทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ยังคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะคะ คือ ยังคิดถึงเหมือนเดิม แต่คือแบบว่าที่วันนี้ทำไมถึงแนนถึงรีบถ่ายก็เพราะว่าเนี่ยทุกคนแนนจะให้ดู มันแนนอยู่ ในสวนมะม่วงที่กว้างใหญ่มากพื้นที่ประมาณ 30-40 กว่าไร่นะคะ แล้วคราวนี้ เดี๋ยวให้ดูกล้องหลังดีกว่า เนี่ยทุกคน คือนี่แนนเอารถไฟฟ้ามาเพราะว่าแบบจะต้องรีบมาต้องรีบไป นะคะ แล้วก็ เนี่ยทุกคนดู คือ สวนมะม่วงใหญ่มาก แล้วคือแบบว่าทั้งสวนอะ มีแนนอยู่คนเดียว แล้วแนนก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของตัวเองอะไรเงี้ย เพราะเราเป็นผู้หญิงเนาะ เราไม่ใช่ผู้ชาย ถ้าแบบว่า คุณพ่อว่างก็ให้คุณพ่อพามาอะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมุติแบบคุณตายังไม่เสียก็ให้คุณตาพามา แต่เนี้ย มันต้องทำอะ งานมันมีมันเห็นเป็นเงินอยู่เนาะ แล้วก็แบบว่า ต้องทำ เลี้ยง ครอบครัวเลี้ยงหาเงินซื้อนมให้ อ้วนอะไรเงี้ยทุกคน หาเงินซื้อให้อ้วน หาเงินซื้อนมให้อ้วนพร้อม ลูกก็ต้องเลี้ยงนะคะทำงานก็ต้องทำอันนี้ที่พูดนี่ไม่ได้บ่นนะคะ คือแบบว่า คือด้วยความงกของตัวเองอะว่างั้นเถอะเนี่ยนะคะ ก็เดี๋ยวก็ จะรีบถ่ายก่อนเนาะแล้วก็ ถ้าถ่ายได้เป็นบางส่วนหรือว่าถ่ายเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย พอมีจังหวะถ่ายได้ เนี่ยก็จะถ่ายให้ทุกคนดู แต่ถ้าสมมติถ่ายไม่ได้ ถ่ายต่อไม่ได้ หรือว่ามันมีบาง อะไรที่แบบว่าต้องรีบกลับ คือมันจะมีสัญญาณอะไร บอกอะเนาะมัน เดี๋ยวเราดูสถานการณ์ก่อนถ้าสมมติมันโอเค เนี่ยก็จะถ่ายให้ต่อถ่ายให้ดูต่อนะคะว่า ถ่ายเสร็จแล้วหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะถือว่า แนนคิดว่าทุกคนต้องอภัยให้อยู่แล้วนะคะทุกคนต้องเข้าใจอยู่แล้วนะคะเพราะว่า บางครั้งในป่าใหญ่ๆอย่างนี้ในสวนใหญ่ๆอย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่าแบบเอ้ยมันมีคนร้ายคนดีมาหรือเปล่าหรือว่าบางคน บางครั้งมันมีคนร้ายที่แบบ มานอนพักผ่อนมาหลบมาอะไรอยู่เงี้ยเราก็คิดไปทั่วเนาะเราเป็นผู้หญิงเราก็ไม่มีอาวุธอะไรเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวแนนถ่ายต่อก่อน
ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะรีบกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ถ่ายเสร็จ ครบหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปตัดต่อที่บ้านตอนนี้ก็คือเดี๋ยวรีบกลับก่อนนะคะก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะคือรีบมารีบไปแต่ก็คือยังคิดถึงทุกคนอยู่นะคะก็ฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้แนนด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องวรณา Channel แล้วก็เฮียพร้อม Channel นะคะแล้วก็แฟนเพจนะคะแนน Infinity เป็นภาษาไทยนะคะแล้วก็ น้องพอสลูกพ่อโอแม่แนนนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ